ปัญหาแผนการเงินที่ลูกค้าส่วนใหญ่มักจะเป็นเหมือนๆกันนะครับพี่ปุ้มมันคืออะไรครับ
ส่วนใหญ่พี่ไม่ค่อยเจอปัญหาในแผนการเงิน แต่พี่มักจะเจอปัญหาคนไม่มีแผนเลยตั้งแต่ต้นเหมือนแบบ เรานึกว่าเราวางแผนนะ แต่เราคือแบบ plan with no plan ไม่มี plan เลย ปล่อยไปตามจังหวะชีวิตอะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นสิ่งที่พี่เจอบ่อยว่าส่วนมากเราไม่ได้ทำแผนกันมาตั้งแต่ต้น ดังนั้นถ้าวันนี้อยากจะเริ่มต้นทำแผนอะพี่จะแนะนำว่าในการเงินของเราอ่ะการเงินส่วนบุคคลเราจะแบ่งงบการเงิน หรือแผนการเงินออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกเราชื่อว่างบรายรับรายจ่าย ส่วนที่2คืองบดูเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินเนาะวันแรก step แรกเนี่ยลองดูที่งบรายรับรายจ่ายก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยทำอะไรมาก่อนเลยเนี่ยดูรายรับรายจ่ายให้ชัดเจนก่อนว่ารายรับรายจ่ายของเราอ่ะมาจากอะไรยังไงบ้าง ถ้าเกิดวันนี้เราอยากจะมีความมั่นคงทางการเงิน ตัวแผนการเงินพวกนี้จะเป็น step ที่สำคัญมากๆ ที่จะสร้างความมั่นคงให้กับเรา แต่อีกคนนึงก็มีอีกแบบนึงเหมือนกัน อีกปัญหานึงคือปัญหาว่าเขาอาจจะหารายได้ได้เยอะ มีรายจ่ายน้อย ความจำเป็นในการทำแผนรายรับรายจ่ายก็อาจจะน้อยลง จะไม่ทำก็ได้นะ แต่เขาก็เจอปัญหาอีกแบบนึงก็คือปัญหาว่าทรัพย์สินหนี้สินเนี่ยมันรกรุงรังไปหมด ไม่เคยจัดการเอามารวมกันว่าตกลงวันนี้ฉันมีทรัพย์สินหนี้สินอะอยู่ที่ตรงไหนบ้าง ดังนั้นก็จะเป็นอีกหนึ่งปัญหาว่าปัญหาเรื่องสภาพคล่องรายรับรายจ่ายอาจจะไม่มี แต่มีปัญหาว่าทรัพย์สินที่มีเนี่ยมันอีลุงตุงนางระเกะระกะไปหมด ปัญหาที่มักจะเจอคือปัญหาของการที่ไม่มีแผนมาตั้งแต่ต้น ดังนั้นคำแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมีแผนการเงินเนาะก็คืออาจจะทำเรื่องของแผนรับจ่าย หรือว่าแผนจัดการเรื่องของทรัพย์สินหนี้สินเป็นอันดับแรกค่ะ